เนื้อสวยมากครับเนื้อสวยมากกินกินเออกิน น่าฟินมากครับน่าฟินมาก หวานปะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ ต้นลำไยนั่นเองค่ะ ดูค่ะ ดูคนปีนนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมาเกิดนะคะ แต่รู้ว่าปีนได้ค่ะ แก่ขนาดไหนก็ปีนได้นะคะ
คือคือผู้ใดคือผู้ใดที่ปีนนี่คือผู้ใด
หวานมากนะคะ คือยายของฉันเองค่ะ ดูได้ซูม ดูจากหน้าตานะคะ สวยมากแต่ว่าปีนต้นไม้ค่ะ แล้วก็เป็นลิงนะ เนี่ย อุ๊ย ตามมา เยี่ยม
ปัญหาของ
ส่งมา <laughs> ดะอู
เอาไปเอิญ
้ อืม
เอาสองคนนั้นไปกินน้ำกัน
สวยมากนะคะอุ๊ยทุกคนเดี๋ยวจ้ะ
ไปกินน้ำกัน
นี่ค่ะ
ไป
รีวิวนะคะ
เขา
อือหือหวานมากกิน กินแบบเจ้า หวานมากค่ะ หวานมาก
ซื้อได้เลยค่ะห้าร้อยบาทปุ่มหนึ่ง
ปุ้มนี้จะอยู่ราคา ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ เอาไป
ลำไยมาลาแล้วครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งคนไหน เป็นปุ่มเลยครับเป็นปุ่มเป็นงอนเลย คนไหนเด็กน้อยเบิ่งคุณยายมาเขามาเบิ่งคุณยายนะครับคุณยายเฮา คุณยายเฮาปีนยังสนั่นหวั่นไหวครับคุณยาย นั่นน่ะเบิ่งคุณยายเฮาใช่ล่ะ นั่นน่ะยายปีนลำไยเพิ่นนะครับยายอ่ะนี่นะครับยายสบู่นะครับอันนี้
เอาละ
ไหนรีวิวเบิ่งรีวิวเบิ่งลำไยคุณปลอดสารพิษอีหลีบ่
ปวดปวดปวด ว่ามีหยังสิว่าว่าเท่านี้เลย
ต้องฝึกเว้าไว้เด้อเพื่อได้เป็นยูทูบเบอร์หัดไว้
เอออันนี้นะคะ รอหนึ่งนะคะ ราคาประมาณห้าร้อยบาทค่ะใครซื้อสั่งมาเลยนะคะ
ยังเมามันครับตอนนี้ลำไยเฮายังเมามันนะครับตอนนี้ ตอนนี้คุณยายกำลังจิลงมานะครับตอนนี้
มันสิลงต้นลำไย
เป็นยังน่าอาย กูก็กินอะไรอะไรเงี้ย มึงเอาไปเฮ็ดหยังอะ
เนี่ยครับแซ่บปะครับลำไยเฮาแซ่บปะครับ แซ่บปะลำไย
เรื่อง
สัมผัสนะครับเขามาสัมผัสคนที่กินลำไยนะครับเป็นยังไงครับลำไยแซ่บปะ เบิ้งทิ้งยังไงมาเก็บแล้วเนี่ยหน่วยนึงเนี่ย ลำไยแซ่บบ่โทรศัพท์ผู้ใดน่ะ วันนี้คุณย่ากันลงมาเสร็จแล้วนะครับ แซ่บบ่รีวิวเบิ่งรีวิวรีวิวเบิ่งเบิ่งเบิ่งได้ได้แกะเนื้อแกะเบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อเป็นยังเนื้อลำไยเป็นยังไงเนื้อลำไย
อ่านนะคะ ได้เหรอแกะบ่เป็น
บอลเป็นยังเอามาถิ่มกับทั่วตีทั่วแดน
เนื้อสวยมากครับเนื้อสวยมากกินกินเออกิน น่าฟินมากครับน่าฟินมาก หวานบ่
หวาน หวานจนสีเป็นโรคเบาหวานเหรอพี่น้องเอ้ย
เขาจะเอาไปออกไปเขาเอาไปเหรียญทั่วทีทั่วแดนเนี่ย
ยาเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปฮะกะ ขอจบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคนลำไยเก็บเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยปิดคลิป บ๊ายบายครับทุกคน
มาเบิ่งนะ
โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าโรคโควิดตอนนี้กักโตวนะครับ อยู่ในหมู่บ้านกะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะเด้อ
เออออกไปจะนี่โอเคของเยี่ยมมากแกของเป็นดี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 